สวัสดีครับพบกับ FC Mobile เช่นเคยนะครับ จะมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ Rival นะครับในส่วนของ Rival ก็จะเข้าพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็มี Black Friday ที่เป็นแพ็คในร้านค้าก็เข้ามาแล้วในวันนี้ครับ เดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวเราจะเปิดแพ็คกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนักเตะในกิจกรรมนี้ครับ ซึ่งทักนะครับเขาเป็นคนที่จะมา spoil แทนแอนวันเมื่อคืนนี้นั่นเองครับนะใครที่พลาดก็เดี๋ยวรู้ฟังสรุปของพี่ก็ได้นั่นเองครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
โดยกิจกรรมนะครับก็จะมีอยู่ที่ประมาณสัก 4 สัปดาห์นะครับ Rival นะครับความสำคัญนะครับจะอยู่ตรงนี้ครับโทเค็นแดงกับโทเค็นน้ำเงินนะครับโทเค็นแดงนะครับจะเก็บเอาไว้แลกมันดินี่ครับส่วนน้ำเงินเนี่ยเอาไว้แลกซานตินั่นเองครับซึ่งจะบอกว่า 2 คนนี้ สามารถได้ฟรีนั่นเองครับแต่ว่าต้องเก็บให้มันครบ ตามเป้านั่นเองนะครับทำให้ราคาของมันดินี่วันนี้นะครับราคาตกฮวบๆเลยนะครับในตำแหน่ง CB นั่นเองครับกิจกรรมก็จะมีอยู่ที่ประมาณสัก 4 สัปดาห์นะครับ4 สัปดาห์ก็ไม่ยากไม่ยากครับ แต่ละสัปดาห์ก็จะมีเปิดหน้าดาร์บี้ เรื่อยๆนะครับ ก็จะมีนักเตะเรื่อยๆอยู่ในนั้นอยู่นั่นเองครับนะรางวัลก็เป็นไปตามที่เขา ลงไว้นั่นเองครับ ในส่วนของ Star Pass พรุ่งนี้ที่จะเข้ามาครับก็จะเป็น Star Pass ซอนเฮิงมินนั่นเองครับ OVR 92 ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู stat กันอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของซอนก็มาที่ OVR 92 ก็ถือว่า ต้องใช้มัดเคแล้วล่ะ <laughs> แต่จริงๆมันก็ต้องควรจะเป็นไปตามนั้นแหละครับ ก็คืออาจจะต้องเอาตัว 90 ในการเล่นขึ้นไปแล้วนั่นเองครับเนาะเหมือนกับว่ากิจกรรมมันบังคับให้เราต้องอัพนักเตะ สูงขึ้นสูงขึ้นตามกิจกรรมนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าแลกเปลี่ยนนะครับ หน้าแลกเปลี่ยนก็จะ มีตัว 80 ถึง 8 80 87 84 89 88 91 เนาะ อันนี้ก็คือจะต้องใช้อะไหล่เหมือนเดิมแหละนะครับพูดง่ายๆนะ ใช้อะไหล่เหมือนเดิม ทีนี้อะไหล่เนี่ยมีใครบ้างก็เดาไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ถ้าใครอยากจะรวยตรงนี้ก็อาจจะต้องตุนอะไหล่เอาไว้แลกแล้วกันนะครับ โดย ปกติเราก็ไปดูอะไหล่ของเดิมนะว่าใช้ตัว OVR เท่าไหร่นะครับแล้วโดยปกติก็ประมาณ80 กว่าๆขึ้นไปเนาะ แต่ทีนี้ไม่รู้ว่าเขาจะให้ใช้นักเตะอะไรยังไงบ้าง อันนี้ต้องเดาใจอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าภารกิจนะครับที่ให้เราเก็บนะครับเนี่ยครับ ก็ไม่น่าจะยากเนาะ score heading นะครับ โอ้โห score header โอ้โห header อีกแล้วเหรอ <laughs> ถูกใจโนเนมเลยนะครับเนี่ย <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ไม่ยากครับผม ตรงนี้เนาะ ก็เก็บตามภารกิจนั่นเองครับ แล้วก็รู้สึกว่าของรางวัลก็มีมัดเคโอ้เริ่มแจกเยอะแล้วนะ ตรงนี้มัดเคนี้เริ่มมาเรื่อยๆเลยนะครับผม แสดงว่ามีโอกาสที่ราคานักเตะ ตีบวกจะราคาถูกลงนะครับ ใครที่มีงบนะครับ ใครที่มีเงินนะครับ ก็สามารถที่จะเตรียมตัวเอาไว้ซื้อนักเตะที่ดีเข้าทีมได้เลยนะครับ อันนี้คือหน้าตาหน้าปกนะครับ นะครับ นักเตะที่เราจะเข้ามานอกจากมารินี่ซานิติแล้วมีคนอื่นด้วยนี่ครับ ไปดูกันครับ อันนี้หน้าแรกครับเป็นแมดริดดาร์บี้นะครับก็จะเป็น เอเดมิลิเตานะครับ ชอบอ่านผิดอยู่เลยเมื่อวานนี้ขออภัยด้วยนะ <laughs> อ่านเบส เบลเด้นะผมโอเคโอเคน้องๆทักมาเยอะเลย <laughs> ให้น้องๆได้แบบ ได้แซวนิดนึงนะฮะผมก็เป็นความสุขของน้องๆ <laughs> ประมาณนี้ครับมิลิเตานะครับในส่วนของมาดริดดาร์บี้นั่นเองครับในกิจกรรมนี้นะครับนอกจาก2คนที่เป็นไอคอนนะครับก็จะมีนักเตะอื่นๆนะครับ นักเตะมาดริดก็นี่ครับวาเวเด้นะครับ อองตวนกิสแมนนะครับ อยู่มาดริดทั้งนั้นเลยนะครับ โดนารุม่านี่ไม่ได้อยู่นะไม่ได้อยู่นะครับผม แต่ว่าก็มีเป็นนักเตะในกิจกรรมนี้แหละนะครับโดนารุม่ามาที่ OVR 93 นะครับลืมดู OVR นะโอ้โหมาที่ นักเตะ OVR สูงทั้งนั้นเลยนะครับนั่นหมายความว่า เราต้องใช้เงินเยอะ <laughs> ในการซื้อนักเตะนั่นเองถ้าจะเอาเข้าทีมนะครับ เป็นหน้าที่หนักของเราแล้วล่ะนะครับนะโอ้โหอาโรโค94นะครับ เริ่มเบียดแล้วนะ OVR นักเตะเริ่มเบียดนักเตะราคาไอคอนต่างๆนะครับ นี่ครับเตโอเอนองเดสนะครับ94ครับ เป็นแบ็กซ้าย OVR สูงสุดมั้งนี่94ใช่ไหมใกล้เคียงกับ อัลเบอร์ต้านะ โอ้ยโมดิช95เลยโอ้โหนี่มันเทียบเคียงกับเปเล่เลยนะครับโมดิชล่านี้ อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ครับเนี่ยคือ stat ดูได้แค่นี้นะครับดูได้แค่นี้นะครับ บาเลล่าอ่ะประมาณนี้ครับ94บาเลล่านะครับ โมซาร่า95นี่น่าใช้นะครับเนี่ยดูเท้าโมซาร่าปรับแล้วนะครับ54นะครับผมใครที่ใช้53อยู่นะครับเตรียมตัวนะครับช่อนซื่อนะครับผม <laughs> ใครที่หา RW นะครับเนี่ยโมซาร่ามานะครับเท้า54เนี่ยครับน่าใช้มากๆเลยนะแต่ว่าราคาน่าจะแพงนะครับน่าจะพุ่งกระฉูดประมาณสัก ถ้าเปเล่80ล้านโมซาร่าก็คงจะ100ล้านนี่แหละนะครับ RW ซอนเฮืองมินอันนี้เป็นจากสตาร์พาร์ทอยู่เนาะใครที่ต้องการกองหน้าเป็น ซอนนะครับก็สามารถใช้ได้แต่ไม่รู้ว่าสามารถเล่นตำแหน่งอื่นได้หรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าเอาเป็นว่าซอนเนี่ยก็มีประมาณนี้ครับ stat ของซอนนะครับ ก็มีความน่าใช้นะถึงไม่ใช้ขายก็ยังดีนะครับ92น่าจะอยู่ช่วงประมาณสัก20ล้าน10-20ล้านอยู่นะ น่าจะได้ราคานะครับใครเติมพาร์ทก็อย่างน้อยๆก็ได้ประมาณนี้แหละครับแต่คิดว่าน่าจะขายออกทุกคนนะครับซอนเป็นตัวที่น่าเล่นอยู่แล้วครับ อันนี้เป็นการจัดทีมของทักนะครับก็จะมีวิลเลียมนะครับ90นะครับเดี๋ยวเราดูนักเตะคนอื่นนะที่ไม่ได้มีในเมื่อกี้นี้นะครับ นี่มีอยู่แล้วฮอปแมน91เฉยเลยนะครับโอ้โห stat สูงมากบัตโตนี่91นะครับแสดงว่า นักเตะที่เข้ามาเนี่ยเริ่มจะมี OVR ที่สูงขึ้นนะ มีสูงขึ้น90ทั้งนั้นเลยนะที่ทักเขาเอามาเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเนี่ย ดูหน้าออกไหมฮะ ดูไม่ออกก็ไม่เป็นไรครับพี่ก็ดูไม่ออกเหมือนกันฮะ <laughs> ไม่รู้มีใครบ้างนะ ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้อะ ประมาณนี้อันนี้ในส่วนของวันพรุ่งนี้นะครับในส่วนของวันนี้เดี๋ยวเรามาดูใน Black Friday กันครับ Black Friday นะครับเราเข้ามาดูที่ร้านค้าตรงนี้ครับ Black Friday นะครับจะเห็นว่านักเตะ ในเรื่องของแพ็คต่างๆนะครับมีความยั่วเย้าเย้ายวนของเรามากเลยนะครับจากดูแพ็คนี้ก่อน35บาทนะครับ35บาทมีใครอะไรยังไงบ้างนั้น ก็ประมาณนี้ครับนะ มีฟิโก้เขาเรียกว่า83ถึง95นะครับมีโอกาสออกนะครับเปอร์เซ็นต์ก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับนะ83อยู่ที่ประมาณ20เฮ้ยนักเตะ83อ๋อนี่ อ๋อเดี๋ยวเรามาดู90โอ้89ขึ้นไปเนี่ยก็เริ่มน้อยกว่า 1% แล้วนะนี่ครับ โอกาสออกที่ ออกตอนน่าจะอยู่ช่วงประมาณ 85-20% นะครับ ประมาณนี้ครับถ้าใครโชคดีหน่อยนะ ถ้า89ขึ้นไปเนี่ยโอกาสน้อยกว่า 1% นะครับ ก็มาตามได้นะครับได้ FC พอยไปที่150เงิน 10,000 นะครับในส่วนนี้ นะในส่วนนี้ก็น่าสนนะครับเดี๋ยวเราไปดู ตรงนี้กันดีกว่า โอ้โหแพ็คนี้รู้สึกว่าจะเกลือกว่าเมื่อกี้อีกนะเมื่อกี้ยังโอเคนะครับอันนี้คือ85นะครับน้อยกว่า 1% แล้วนะ โอ้โหนี่ โอ้โห ดูเปอร์เซ็นต์ก็รู้แล้วโอ้แพ็คนี้ เหมือนจะดีแต่ไม่ดีนะ เหมือนจะดีแต่ ไม่ดี แต่ก็ยังว่ามันเปิดได้เยอะนะครับเมื่อกี้มันเปิดได้ตั้ง10ครั้งนะอันนี้ดูน่าสนใจกว่านะครับอันนี้น่าสนนะครับ เนี่ย น่าสน คือเนี่ยตรงนี้เขารับประกันนะครับเนี่ย89 85ถึง95นะครับ80 75นะครับแล้วก็ได้ดูเด็กมา1ตัวนะครับในแพ็คนี้179บาทซื้อได้3แพ็คด้วยนะโอ้โห แบบนะเนี่ยต้องการดูเด็กนี่แหละนะครับ แพ็คต่อมาครับ349ได้1ครั้งนะครับเฮ้ยแพ็คนี้พี่ว่าคุ้มกว่าเมื่อกี้อีกนะเมื่อกี้ได้ดูเด็ก1ตัวใช่ไหมอันนี้ได้มัสเคด้วย เนี่ยแพ็คนี้ได้ดูเด็ก2ตัวมัสเค1ตัวเนี่ยถ้าเอาแพ็คนี้ดีกว่านะครับ เพิ่มตังอีกครึ่งหนึ่งนะครับก็ได้ดูเด็กมาอีกตัวหนึ่งพร้อมมัสเคลาโนอีก1ตัวนะครับ ตรงนี้น่าสนกว่านะถ้าจะ ซื้อนะครับเนี่ย แล้วก็ แพ็คนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดแพ็คนี้นะครับ ด้วยใช้การใช้เพชรนะครับ แล้วก็เนี่ยเขาบอกว่าปลดล็อกหลังจากซื้อ ข้อเสนอประจำวัน Black Friday 10 ชุด เนี่ยครับก็จะปลดล็อกตรงนี้ให้อ้าวเฮ้ย ขาดเพชรนิดหน่อย อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวเติมนิดหน่อยนะครับ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเปิดแพ็คนี้นั่นเองครับในส่วนของแพ็คนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคือ 2,000 นะครับ ก็ได้คล้ายๆกันเลยนะ 2,000 FC Point นี่มันคล้ายๆกับ349 บาทเลยนะคือมันเป็นแพ็คเดียวกันเลยนะครับนี่349 บาทกับไอ้ 2,000 FC Point เนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับ คล้ายๆกันแต่ไม่รู้อันไหนถูกกว่ากันนะ แล้วก็อันนี้นะครับ กล่อง Black Friday โอ้โห กล่อง Black Friday จำกัดการซื้อโอ้ย 1,000 FC Point ซ้ำไม่ได้รางวัลที่เป็นอ๋อภาพประกอบต้องดูตรงนี้ ต้องมาดูตรงนี้ โอ้ โอ้เลยนะครับ โอ้เลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันก็ได้อยู่นะนี่ มันจะมีสองอันนะฮะมันจะมีทั้งมันมีหลายแพ็คนะอ่ะเอาง่ายๆนะ มันจะมีแพ็คอาจจะเป็นแบบ แพ็คที่แบบโอกาสได้80 ขึ้นไปอะไรพวกนี้นะครับมันอาจจะเนี่ยครับ85 1% นะครับ ตัว80 88ใช่ปะ88เนาะน่าจะประมาณ88เนาะ88เนี่ยมันจะอยู่ที่ เนี่ยประมาณเนี่ย85 86 87นะครับ เอาเป็นว่า90เนี่ยโอกาสน้อยกว่า 1% นะครับมันจะตกช่วงประมาณนี้แหละนะครับที่โอกาสที่เราจะได้ แต่ถ้าใครดวงดีหน่อยก็มีโอกาสที่จะได้90ขึ้นไปอยู่นะครับเอ้ยนี่มันเขาบอกอยู่เนี่ย นักเตะ88เนี่ยว่าอยู่มัน88นี่ 3% นะครับ โทษทีครับ88 46.5% 89 35 90 10% นะครับ แพ็คนี้มีโอกาสได้อยู่นะ 10% ก็ถือว่าสูงนะ91 5% 92 2% นะครับ93ขึ้นไปน้อยกว่า 1% นะครับในส่วนนี้ก็มีความน่าลุ้นอ่ะเอ้ย โอ้โหนักเตะ92 90% ทุกคน แพ็คนี้อย่างโหดจริงๆใครเติมแพ็คนี้อย่างคุ้มเลย2,000 FC Point ด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวนะ เฮ้ยน่าสนใจนะแพ็คนี้ อุ้ยอันนี้ก็ได้ด้วยโอ้โห 8,000 8,000 ได้อันนี้ด้วยของดีแท้ของแท้ มาเดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คนี้ก่อนแล้วกันครับนะเปิดแพ็คนี้นะครับเผื่อจะได้อะไรดีๆบ้างนะครับ ไป มาเถอะมาเถอะ เขาให้กดทีละครั้งนะครับผม ไม่รู้เป็นเพราะอะไรให้กดทีละครั้งนะครับทีแรกว่าจะกดรวดเดียวนะครับบังเอิญเขาให้กดทีเดียวทำคลิปเลยดีกว่าอ่ะ แพ็คที่2ครับ โอกาสได้น้อยนะแต่ว่าก็เราไปเอาตัวการันตีไง เน้นตัวการันตีนะครับ เน้นตัวการันตีมา <laughs> อ๋อโอ้โหเกลืออย่างแรง มันได้กดทีละครั้งอ่ะ <laughs> กดรวดก็ไม่ได้โอ้ มาฮะ มาครับผม โอ้ 300,000โอ้โห คือมันก็ได้แล้วนะ82ขึ้นไปแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> กำลังไต่ระดับ แต่มันก็ยัง อยากได้ตัวแบบ แรๆอยู่นะ จัดให้หน่อย EA จัดให้หน่อย ไม่วอล์กเลยว่ะ ได้เงิน 300,000 พร้อมสปาร์ต้า1ด้ามครับฟานกาเซีย มา โอ้โหไม่วอล์กเลยโอ้ได้เงิน 18,000 โอ้ดุมฟี่ โอ้ เกลือแน่นอนแพ็คนี้เกลือแน่นอนครับทุกคนแต่มันได้การันตีนะ แต่ว่าเกลือถ้าใครมีเพชรมันน่าจะใช้เพชรเปิดได้แค่ตรงนี้แหละครับผม เอาไว้เขาเรียกว่าเอาดึงเพชรกลับ <laughs> ใส่กันคอป เป็นการกลยุทธ์การดึงเพชรของ EA นะครับ <laughs> เพชรและเกลือ โอ้ มาสิ มาสิมาหน่อยไม่มาเลย โอ้ยปลาสลิดมาอีกแล้ว โอ้มัน มีแต่เปิด ได้การ์ดทองอ่ะ ไม่มีการ์ดอื่นบ้างหรือ โอ้โหหน้าปกนี่เป็นแบบโรนัลดินโญ่เป็น กุลิตนะ แต่สิ่งที่ให้มานะคนละเรื่องกันเลย โอ้ไม่วอล์กเลย โอ้ไม่วอล์กเลยว่ะ แล้วนักเตะที่ได้มานะคือ ส่วนใหญ่เป็น82นะครับ ส่วนใหญ่เป็น82นะยังไม่มีมากกว่านั้นเลยนะครับ หรือว่าเราเปิดดวงเกลือวะ อีกที เฮ้ยวอล์กหน่อยที่ โอ้ได้เงิน 2-3 แสน กาบี้ แพ็คสุดท้ายแล้วว้าย จัดอะไรมาดีๆหน่อยดิ โอ้เป็นแพ็ค เพชรและเกลือของแท้แน่นอนครับทุกคนนะ Black Friday หรือแพ็คแลกเกลือ เฮ้ยวอล์กเว้ย เอาวะ เฮ้ยฝรั่งเศส CF เป็นคุณครูแน่นอน เอ้ย เท่าไหร่วะ <laughs> ไม่แย่ไม่แย่ขอ CF ไปก่อน <laughs> โอ้3 ล้านก็ดีวะ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย มาแล้วเราไปดูตรงนี้ต่อครับ ตรงไหนนะ นี่เปิดแล้วนะครับผมนี่เปิดให้แล้วนะครับอ๋อได้ตรงนี้เลยนะครับแต่ปัญหาคือ <laughs> ไม่มีของเรากดนี้ดิ โอเค ซื้อเสร็จแล้วนะครับผม มา Black Friday 35 บาท เสียตังค์จนได้ มาครับผม แต่ว่าถ้าจะเติมนะครับ เติมถูกๆเลยก็เติมที่ร้าน DubbleP Shop ได้เลยนะครับ อันนี้คือแบบเฉพาะกิจนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะไปเติมที่ร้านอีกทีนึงนะครับ มาเรา โอ้โห ซองเสียงหลงเลย 83 ตรงปกเป๊ะ <laughs> โอ้ย โอ้ ตรงปกเหลือเกินนะครับ ไหนๆนะ อันนี้ใช่ไหมที่เราจะได้ โอเค อันนี้นะครับ เฮ้ย โอ้ย จิตโด อุ้ย ถ้าเปิดเมื่อกี้ได้2อันเลยนะครับผม โอ้ อุ้ย ของแท้แน่นอน อ้าว ตายแล้ว ขายอีก100ว่ะ ขายอีก100อุ้ย ทุกคน ของแท้แน่นอนครับ มัสเคลาโน่ จริงๆ โอ้ นึกว่าได้ตัวเดียว ได้2ตัวนะครับผม เดี๋ยวก็ต้องซื้อแหละนะครับ เฮ้ย ของแท้แน่นอนว่ะ แพ็คนี้ จริงๆ ไปตามก็ได้นะ ทีแรกนึกว่าได้อันเดียวครับผม ได้2อัน โอ้โห เคลาโน่ ในราคา 200 FC Point กับเพชรหลักหมื่นนะครับ อ้าว อ๋อ โอ้โหเอ้ย ตกใจหมดเลย เอ้ย เมื่อกี้ทำไมเราไม่กด อ๋อ มันต้องซื้ออีก อ๋อ 10 อันจะได้1อัน 10 อันจะได้1อัน โอ้ โอเค โอเค ตกใจ นึกว่าได้2อัน กำลังจะไปปลดต่ออีกทีนึง โอเค ประมาณนี้ครับทุกคนครับ นะ Black Friday นะครับ หรือแพ็คโรยเกลือไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ประมาณนี้ครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่พี่นะครับ สวัสดีครับ